สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ IceStyle Channel นะครับเก็บคลิปแนะนำ deck นะครับ deck ที่ผมจะแนะนำในวันนี้ก็คือ ฮิซุย มารุมาย V นะฮะก็เป็น deck ที่มีคอนเซปต์ชัดเจนอีก deck หนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราไปดูการ์ดใน deck กันครับว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ ก็จะมีฮิซุยมารุมาย V สี่ใบนะฮะพาราเซ็กสามใบพารัสสามใบอิทิเลียนแบบหาของสองใบจิมิเลียนสามใบเมซซอนสี่ใบ เรเดียนฮิซุยโอนิล่าหนึ่งใบแล้วก็มานาฟี่หนึ่งใบนะฮะ พลังงานจะเป็น Capture Energy นะครับสี่ใบ ไอเทมจะมี ควิกบอล สี่ใบ เลเวลบอล สี่ใบ เครื่องหอวิวัฒนาการสี่ใบ ตะข่ายจับคืนสามใบ ทูลสแคปเปอร์ หนึ่งใบ คันเบ็ดธรรมดาหนึ่งใบ แกงกะหรี่รสเผ็ดร้อน สี่ใบ แขนกลไกสี่ใบ วิหารชินโอสองใบครับผม ซัพพอร์ตจะมีแมรี่นะครับหนึ่งใบงานวิจัยศาสตราจารย์สองใบ คำสั่งของบอสสามใบ ความทะเยอทะยานของชิโรนะสองใบนะครับ เราไปดูวิธีการเล่น deck นี้กันครับผม มาเริ่มกันที่ตัวหลักของเรานะฮะฮิซุยมารุมาย V นะฮะ เราจะใช้ ท่าแรกนะครับในการโจมตีท่าสองเราไม่ใช้นะเพราะว่าเราไม่มีจี้พืชนะฮะ ท่าแรกนะผมไม่ใช้จี้นะครับตีหนึ่งร้อยคูณนะฮะ damage จะเท่ากับจำนวนสภาวะผิดปกติที่โปเกมอนนี้ได้รับอยู่คูณหนึ่งร้อย ก็สภาวะผิดปกติหมายถึงอะไรนะครับก็คือแบบพวกพิษพวกหลับพวกชาพวกสับสนอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือสภาวะนะฮะ ถ้ามันรู้มายมีสภาวะกี่อันนะครับกี่อย่างก็คูณไปหนึ่งร้อยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูว่าจะทำให้มีสภาวะผิดปกติได้ยังไงนะฮะมาดูที่พาราเซกนะครับผมความสามารถนะครับใน turn ฝั่งเรานะครับ เมื่อนำการ์ดนี้จากบนมือออกมาวิวัฒนาการนะฮะ ใช้ได้หนึ่งครั้งนะครับทำให้โปเกมอนตำแหน่งต่อสู้ของทั้งสองฝั่งนะครับ แต่ละตัวจะเป็นสภาวะพิษแล้วก็หลับนี่ฮะเป็นตัวที่ทำให้มารุมายนะฮะมีสภาวะติดขึ้นมาแล้วตอนนี้ก็สองอย่างนะครับก็คือพิษกับหลับนะครับผมตอนนี้มารุมายจะตีสองร้อย damage แล้วเพราะว่ามีมีสภาวะอยู่แต่ว่านะฮะยังไม่จบแค่นี้นะฮะเดี๋ยวไปดู อ่ะอีกตัวหนึ่งก่อนนะฮะเรเดียนฮิซุยโอนิรานะครับผมความสามารถนะครับตราบใดที่โปเกมอนนี้ยังอยู่นะฮะให้วางตัวนับ damage ที่เกิดจากสภาวะพิษเพิ่มขึ้นอีกสองตัวนะครับที่ตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามนะฮะ โดยปกติแล้วเนี่ยพิษเนี่ยในแต่ละครั้งเนี่ยตอนจบ turn เนี่ย จะโดน damage เพิ่มขึ้นสิบนะฮะแต่ถ้ามีโอนิล่าเรเดียนอยู่เนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีกยี่สิบก็จะเป็นแบบตอนจบ turn จะโดนสามสิบก็เอาไว้เติม damage ระหว่าง turn นั่นเองนะฮะอันนี้อันนี้ยังไม่ใช่ตัวเพิ่มสภาวะนะอันนี้เอาไว้แบบเพิ่ม damage ของพิษเฉยๆนะฮะสำหรับโอนิล่านะฮะเดี๋ยวเราไปดูการ์ดที่เพิ่มสภาวะอีกอันหนึ่งนะฮะ ก็คือแกงกะหรี่รสเผ็ดร้อนนะครับผม ทำให้โปเกมอนตำแหน่งต่อสู้ฝั่งเรานะครับเป็นสภาวะไหม้นะฮะแล้วก็ฟื้นฟู เอช พี โปเกมอนตำแหน่งต่อสู้ฝั่งเรา สี่สิบ ด้วยนะฮะฮิวสี่สิบ แล้วก็ทำให้เป็นไหม้นั่นเองนะฮะรวมกับความสามารถของพาราเซกนะครับผมที่แปลงร่างแล้วก็จะติดพิษกับ หลับใช่ไหมแล้วก็แกงกะหรี่อีกเป็นสภาวะไหม้อีกตอนนี้มีสามสถานะอยู่ที่ฮิซุยมารุไมละก็จะโจมตีสามร้อยแล้วนะครับตอนนี้แต่ว่าเนื่องจากเราติดหลับอยู่เนี่ยการหลับเนี่ยมันจะทำให้เราโจมตีไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องติดอุปกรณ์นะแขนกลไกนะครับผมโปเกมอนที่ติดการ์ดนี้อยู่นะครับแม้จะเป็นสภาวะหลับหรือชานะก็สามารถโจมตีได้ เพียงแค่ติดแขนกลไกนะครับไปที่ฮิซุยมารุไมวีนะครับ แม้ว่ามารุไมวีจะติดหลับอยู่นะครับแต่ก็จงโจมตีได้นะเพราะว่าเอฟเฟกต์ของแขนกลไกนั่นเองโอเคเดี๋ยวเรามาดู damage กันครับเริ่มที่แกงกะหรี่รสเผ็ดร้อนนะครับทำให้ไหม้นะหนึ่งละแล้วก็ความสามารถของกันพาราเซ็กนะครับทำให้ติดพิษกับหลับนะครับเป็นสามละ ก็สามสถานะแล้วเนาะแล้วก็ติดแขนกลไกไปที่มารุไมนะครับผมเท่านี้ครับมารุไมก็โจมตีสามร้อย damage นะครับผมแล้วก็ไม่จบที่สามร้อยด้วยนะพอจบ turn ปั๊บเนี่ย อ่าก็จะเกิด damage ของพิษอีกสิบแล้วก็ไหม้อีกยี่สิบนะครับรวมเป็นสามสิบ เออรวมของเก่าอีกสามร้อยเป็นสามร้อยสามสิบนะครับผมแล้วก็ถ้าเรามีเรเดียนโอนิล่าอยู่เนี่ยพิษก็จะบวกอีกยี่สิบใช่ไหมเมื่อกี้สามร้อยสามสิบบวกยี่สิบเป็นสามร้อยห้าสิบ นะผมสามารถน็อกเอาท์ทุกตัวได้เลยนะครับรวมถึง vmax และ V-Star นะครับได้ทุกตัวเลยนะครับผมแต่ว่าการที่จะให้บรรลุโจมตีได้แรงขนาดนี้มันก็ต้องแบบพึ่งของใช้เยอะเยอะอยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบพาราเซกเองเอ่อแขนกลไกหรือแกงกะหรี่นะครับผมมันพึ่งหลายการ์ดนะฮะซึ่งเราสามารถทำได้เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเรามีเซตจิมิเลตอินทิเลียนนะครับผมเซตหาของยอดนิยมนะครับผมอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับถ้าเรามีเซตนี้อยู่นะครับขาดอะไรก็ search อันนั้น นะครับผม โอเคก็สำหรับ deck นี้ก็ประมาณนี้เลยครับเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันครับผมว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม ดู gameplay ครับผมฝ่ายตรงข้ามเป็นอาร์ซิอุสนะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะฮะแล้วก็อาร์ซิอุสเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับ ใช้ควิกบอลครับ เอาอาร์ซิอุส V นะครับมาวาง bench ติดจี้ไฟฟ้านะครับแล้วจบ turn ไปฝั่งของมารุไมนะ ใช้ เลเวลบอลนะ เอาเมซซอนนะครับมาวางที่ bench นะครับหนึ่งตัว แล้วก็ควิกบอลนะครับ เอาพารัสนะครับขึ้นมาวาง ที่ bench ติดแคปเจอร์จี้นะครับผมเอาโปเกมอนพื้นฐานจาก deck มาวาง bench ได้นะฮะ ก็เอาฮิซุยมารุไมวีนะครับมาวาง bench เพิ่มอีกหนึ่งตัว แล้วก็จบ turn นะครับ มาฝั่งของอาร์ซิอุสนะครับใช้พัดหมุนวนนะครับเอาแคปเจอร์จี้นะครับหรือจี้พิเศษนะครับผม ไว้ใต้ deck นะฮะแล้วก็ใช้งานวิจัยศาสตราจารย์นะครับทิ้งมือมือโจมใหม่เจ็ดใบ ใช้เครื่องหอมวิวัฒนาการนะครับ เอาอาร์ซิอุสวีสตาร์นะครับขึ้นมาแปลงร่างนะฮะ แล้วกดท่าพลังวีสตาร์นะครับ search อะไรก็ได้สองใบจาก deck นะฮะ ติดดับเบิลเทอร์โบจี้นะครับไปที่อาร์ซิอุสวีสตาร์ แล้วก็ใช้ควิกบอลนะครับ เอาโคโค่วีนะครับอีกตัวหนึ่งมาวาง bench แล้วก็ retreat นะครับเอาอาร์ซิอุสวีสตาร์ขึ้นมา แล้วก็โจมตีหนึ่งร้อยแปดสิบ damage นะครับผม search จี้พื้นฐานนะครับ สามใบจาก deck มาติดโปเกมอน V ตามชอบนะ มาฝั่งของมารุไมนะ วางพารัสนะครับ ที่ bench อีกหนึ่งตัวแล้วก็ใช้เครื่องหอมวิวัฒนาการนะครับสองใบนะ ก็น่าจะต้องเป็น เอ่อพาราเซ็คนะครับแน่นอนหนึ่งใบ กับจิเมเลียนนะฮะ แต่ร่างพาราเซ็คนะครับความสามารถนะครับทำให้โปเกมอนตำแหน่งต่อสู้ทั้งสองฝั่งนะครับผม ติด พิษนะครับกับหลับนะ ติดแขนกลไกนะครับไปที่ฮิซุยมารุไมวีนะฮะ แล้วก็แปลงร่างจิเมเลียนนะครับ search เทรนเนอร์หนึ่งใบ เอา แกงกะหรี่รสเผ็ดร้อนนะครับขึ้นมา แล้วก็ใช้เลยนะครับฮิลโปเกมอนตำแหน่งต่อสู้เราสี่สิบนะครับแล้วก็ตำแหน่งต่อสู้เราจะติดไหมนะฮะตอนนี้มีสามสถานะแล้วนะฮะสำหรับมารุไม แล้วก็ถ้าใครจับคืนนะครับเอาจิมิเลียนขึ้นมือแล้วก็วางเมซอนใหม่นะ แล้วก็โจมตีนะครับด้วยแขนกลไกสามารถทำให้ถึงจะหลับก็โจมตีได้นะครับตอนนี้มีสามสถานะก็สามร้อย damage นะครับ น็อกเอาท์อาร์ซิอุสวีสตาร์ไปนะครับ take ไพ่ไปสอง แล้วพอจบ turn ตัวเองก็ต้องเช็คสถานะด้วยนะครับว่าหายไหมไหมนะแต่เหมือนจะไม่หายนะ มาฝั่งของอาร์ซิอุสนะฮะ ติดจี้ไฟฟ้าไปที่โคโค่วีตัวหลังนะฮะ วางทางหิมะสู่ยอดเขานะฮะ ใช้โปรเกียร์ สามจุดศูนย์ นะครับดูการ์ดเจ็ดใบบนเอา support ถึงใบขึ้นมาได้นะ เอางานวิจัยศาสตราจารย์ขึ้นมานะโจมตี ยี่สิบ damage นะครับจั่วสองใบแล้วก็ ตอนจบ turn นะครับมารุแมนก็จะ ทำ ด้วยจากติดไหมกับติดพิษนะครับจะเจ็บอีกสามสิบก็น็อกเอาท์ไปนะครับผมแพ้ภัยตัวเองนะครับตอนนี้ ก็ทำให้อาซูนะครับ take ไพ่ไปสองนะครับ ฝั่งของมารุไมนะครับแปลงร่างจิบิเลียนนะครับ search เทรนเนอร์หนึ่งใบ เอาความทะเยอทะยานของชิโรนะนะครับขึ้นมา ติดแขนกลไกนะครับไปที่มารุไมวี แล้วก็ใช้ความทะเยอทะยานของชิโรนะนะครับเมื่อมีเอ่อ turn ถัดไปเออ turn ก่อนหน้านี้มีโปเกมอนเราหมดสภาพนะครับก็จั่วการ์ดจากมือมือครบแปดใบ วางเมซซอนนะครับที่ bench แล้วก็แปลงร่างพาราเซ็กนะครับผมทำให้โปเกมอนตำแหน่งต่อสู้ทั้งสองฝั่งนะครับติดพิษกับหลับนะฮะ ใช้ควิกบอลครับ เอาพารัสนะครับมาวางที่ bench แล้วก็โจมตีนะครับผมสองร้อย damage นะครับผม แล้วเอาโคโค่วีไป take ไพ่ไปสองนะครับ แล้วก็ทำการเช็คสถานะนะครับว่าหายไหมแต่เหมือนจะไม่ตื่นนะครับผม ตัวเองเจ็บสิบด้วยนะครับเนื่องจากติดพิษ มาฝั่งของอาร์เซอุสนะฮะติดเข็มขัดของความแน่วแน่นะครับไปที่โคโค่วีนะฮะแล้วก็ใช้ซูซูจินะครับผม เมื่อฝ่ายตรงข้ามมีไพ่สามใบหรือต่ำกว่านะครับเอาทั้งสองฝั่งเอาการ์ดกลับเข้า deck แล้วสับนะฮะคนใช้โจหกฝ่ายตรงข้ามจั่วสองนะฮะ แล้วก็โจมตีสองร้อยสามสิบ damage นะครับน็อกเอาท์ไป take ไพ่ไปสองนะครับ มาฝั่งของมารุไมนะฮะ แปลงร่างจิเมเลียนนะฮะเสร็จที่หนึ่งใบ เอางานวิจัยศาสตราจารย์นะครับขึ้นมา แล้วก็ใช้งานวิจัยศาสตราจารย์นะครับทิ้งหมดมือตัวใหม่เจ็ดใบครับ แล้วก็แปลงร่างอินทิเลียนนะครับ search trainer สองใบนะครับ เอาตะข่ายจับคืนนะครับกับควิกบอลนะครับ ใช้ควิกบอลนะครับก็น่าจะเป็นมารุไมวีนะครับนั่นแหละเอาขึ้นมานะครับวางที่ bench แล้วก็ตะข่ายจับคืนนะครับเอาพาราเซ็กตัวหน้าขึ้นมือนะครับแล้วก็เอามารุไมขึ้นไปแทนนะฮะแล้วก็แปลงร่างพาราเซ็กที่ bench นะฮะ ทำให้ติดพิษกับหลับนะครับที่การต่อสู้ทั้งสองฝั่ง ติดแขนกลไกนะครับไปที่มารุไมวี แล้วก็โจมตีนะครับสองร้อย damage นะครับเพราะมีสองสถานะนะครับน็อกเอาท์ไปแล้วก็ take สองไพ่ไปนะครับเป็นฝ่ายชนะไปนะครับสำหรับมารุไมวีนะครับ สำหรับมารุไมวีฮิซุยนะครับผม ก็ตาม gameplay ที่ผ่านมาเลยนะครับเพราะว่าเขาต้องการสถานะอยู่กับตัวเองนะครับถ้าหากว่าเขาไม่มีสถานะติดเลยที่ตัวเองนะฮะ เขาจะไม่มี damage เลยก็คือตีศูนย์นั่นเองนะฮะแต่ถ้าหากว่ามีสถานะนะฮะไม่ว่ากี่อันก็ตามนะครับก็คูณร้อยไปเลยนะฮะก็เป็น deck ที่ค่อนข้างมีความ unique พอสมควรนะครับแล้วก็มีความอินดี้หน่อยๆนะสำหรับ deck นี้การได้มาของ Big Damage นะครับก็ต้องแลกมากับการใช้การ์ดหลายอย่างก็ถือว่าเป็นอะไรที่สมเหตุสมผลอยู่แล้วนะครับผมถ้าหากว่าโจมตีสามร้อยโดยใช้แค่หนึ่งสถานะอันนี้ก็เกินไปนะครับมันก็ต้องมีความแบบใช้หลายๆการ์ดหน่อยสำหรับคนที่เล่น deck นี้นะครับก็ต้อง search หาของให้ครบนะครับตามที่ deck นี้ต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ติดโปเกมอนหรือว่าแกงกะหรี่หรือว่าจะเป็น ตัวพาราเซ็คในการแปลงร่างใน turn นั้นนะครับก็ ทุกอย่างจะต้องครบเสร็จสรรพใน turn นั้นนะครับเพื่อจะทำให้โมโนไมวีเนี่ยโจมตีออกสามร้อยให้ได้นะฮะโอเคสำหรับท้ายคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ